หะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กราบนมัสการพระมหาเถรานุเถระ กราบสวัสดีนักศึกษาบาลีใหญ่วิชาปทรูปสิทธิ ด้วยความเคารพ นะครับก็ต้องกราบขออภัย ท่านนักศึกษาทุกๆท่านด้วยที่เลื่อนมาแล้วเลื่อนอีกนะครับก็เนื่องด้วย วันเวลา มันไม่ อำนวย นะครับก็วันนี้เราก็ได้ ในได้ฤกษ์ในการลงชิงชัย เพื่อที่จะวัดความรู้ ว่าที่เราเรียนไปแล้วนั้น นะครับมันพอจะ กล่อมแกล้มอะไรได้บ้างหรือไม่นะครับก็หวังอย่างยิ่งนะครับ นักศึกษาก็ไปทบทวนถึงแม้เราจะยังไม่ได้เปิดเรียนใหม่ แต่ว่า เราก็ได้ทบทวนวิชาที่ผ่านมานะครับ ต้องเดินถอยหลังบ้างนะครับบางทีก้าวไปข้างหน้าอย่างเดียว นะก็ ไม่พอนะครับ เดินข้างหน้าหนึ่งก้าวถอยหลังสามก้าว ก็จะทำให้เราได้พื้นฐานเพราะฉะนั้น วิชาที่เราเรียนมาคือสนธิกับนามเนี่ยนะครับก็ขอให้ไปทบทวน อะไรที่ควร <coughs> จดจำก็ต้องฝึกฝนอะไรที่ควรทำความเข้าใจก็ต้องทำนะครับเพื่อให้ได้มาซึ่งความรู้แบบ ภาษาบาลีคือไหนๆก็เราก็ลงเรียนบาลีแล้วก็ทำให้มัน จริงๆจังๆนะไม่จำเป็นต้อง เรียกว่าเครียด แต่ทำให้จริงจังพอสมควรนะครับก็ไม่ไม่ต้องไปกระทบงานของเราด้วย งานก็คืองานการเรียนศาสนาก็คือการเรียนนะครับเราต้องการวิชาความรู้แต่ อยู่ในช่วงที่เราทำงานก็ก็ต้องแบ่งเวลาให้ถูกนะครับ มนุษย์เรามีเวลาเท่ากันคือยี่สิบสี่ชั่วโมงเพราะนั้นสามารถที่จะจัดสรรเวลานะครับให้มัน เรียกว่าเป็นประโยชน์ได้นะครับ ก็คิดว่านักศึกษาก็คงชำนาญแล้วแหละเรื่องการบริหารเวลา นะครับสำหรับวันนี้ก็ จะได้นำ นักศึกษาทั้งหลายเข้าสู่ กระบวนการขั้นสุดท้ายก็คือการสอบ วัดประเมินความรู้ ก็คงประเมินไม่ได้ไม่ไม่ได้เท่ากับการฝึกฝนของตัวเราหรอก อันนี้ก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งนะเป็นกิจกรรมที่ หลั่งสารความตื่นเต้นนะครับความท้าทายนะครับเราเตรียมพร้อมเท่าไหร่ก็ ทำเท่านั้นเนาะแต่ว่าก็เปิดโอกาสให้นักศึกษาได้เป็น Open Book นะครับได้แล้วก็เวลาก็นู่นแหละไปถึง สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ สิบเจ็ดนาฬิกาโดยประมาณนักศึกษาก็จะมีเวลาประมาณสามชั่วโมงหรือถ้า ไม่เสร็จก็ สามารถส่งได้นะครับก็หกโมงเลทให้หกโมงก็แล้วกันเนาะ เลทให้ถึงหกโมงเพราะฉะนั้นเลทมากเกินไปก็ไม่ดีนะครับเพราะฉะนั้นก็ สามารถศึกษาค้นคว้าแล้วก็ตอบตั้งใจตอบให้ ด้วยความเคารพ นะครับตอบ เขียน ถ้าเขียนก็เขียนถ้าพิมพ์ได้ก็พิมพ์นะครับดู ไม้เอกไม้โทดูอะไรต่างๆสำนวนแปลให้มันสละสลวยได้ยิ่งดีนะครับต้องตั้งใจทำนะข้อสอบของเราก็จะออกมา ในลักษณะที่มีคุณภาพนะครับ ก็คงจะอยู่ในลักษณะที่เราติวนั่นแหละนะครับก็คงไม่หนีกันไปไหนเนาะ เบื้องต้นก็ ผมจะ ได้นำไปอ่านแต่ละข้อก่อนนะครับเร็วๆนะครับใช้เวลาสักสิบนาทีเนาะแล้วก็จะได้ให้นักศึกษาทำนะทำก็ผมจะส่งไปในทาง ไลน์นะครับไลน์ของทั้งสามนะครับก็คือ บาลีหนึ่งขอโทษ ห้องหนึ่งห้องสองมีห้องสามด้วยใช่ไหมครับคุณวัฒนา มีห้องสามไหมครับห้อง
มีห้องส่งการบ้านนะคะห้องส่งการบ้าน
ห้องส่งการบ้านก็รวมสามห้องใช่ไหมครับกับห้องส่งการบ้านด้วยนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ครับ นักศึกษาก็ ท่านใดต้องการที่จะ สอบแต่ว่าต้องเรียนด้วยนะครับไม่ใช่นักศึกษาไม่เรียนแล้วไปเอาหนังสือที่ไหนมาตอบ ต้องเป็นนักเรียนของเราด้วยนะครับผู้ที่ ผู้ที่ไม่ใช่นักเรียนก็ไม่ไม่มีสิทธิ์นะครับเพราะเราต้องการให้นักเรียนของเรานะครับ คือต้องการผู้ที่เรียนมาแล้ว นะครับเพราะเราจะได้ขึ้นสู่ชั้นก็คือ วิชาต่อไปนะครับเดี๋ยวเดือนหน้า น่าจะกลางเดือนหน้าก็จะเปิดให้สอบเรียนอาขยาตต่อไปนะครับ สอบภาษาบาลีวิชาปทรูปสิทธิสนธิกันนะฮะ ข้อสอบมีทั้งหมดเจ็ดข้อให้นักศึกษาเลือกตอบเพียงห้าข้อเท่านั้น เมื่อตอบเสร็จแล้วให้ส่งไปที่ห้องไลน์สำหรับส่งการบ้าน ถ้าท่านใดไม่มีห้องไลน์ส่งการบ้านเนี่ย ก็ส่งยังไงคุณวาสนาครับมีมีใครช่วย รวบรวมไหม
ค่ะให้ส่งไปที่ห้องห้องบาลีหนึ่งแล้วก็ห้องบาลีสองก็ได้ค่ะเดี๋ยวว่าจะช่วยรวบรวมให้นะคะ
อ่า ขอบคุณครับถ้าท่านใดไม่มีห้องส่งการบ้านอยู่ หรือไม่ได้เข้าส่งการบ้าน หรืออยากจะเข้าห้องส่งการบ้านถ้าทำ ข้อสอบก็น่าจะได้เข้านะถ้ายังไม่เข้าก็ดึงเข้าด้วยก็ได้นะครับแต่เบื้องต้นก็คือส่ง ส่งเข้าไปในห้องหนึ่งห้องสอง ที่ตนอยู่ ก่อนนะครับเดี๋ยวคุณวาสนาจะทำหน้าที่ช่วย รวบรวมมาส่งมาที่ห้อง ส่งการบ้านนะครับใช้เวลาทำก็อย่างที่ว่านะครับสิบสามถึงสิบเจ็ดแต่ก็เลทให้ได้ถึงสิบแปดนะครับ ก็เพราะว่าวันนี้ผมมีสอน ของ สมาคมนะครับวิชาอภิธานปฏิปิกาตอนหนึ่งทุ่ม คำ <coughs> คำถามในข้อสอบนี้นะครับตอนแรกก็จะเขียนเป็นบาลีแต่ว่า ก็ กลัวว่านักศึกษาจะเป็นภาระนะครับก็เลยเอาภาษาไทยก่อนก็แล้วกัน นะครับ คันถารัมภะคือบทนำ กล่าวคือคำเริ่มต้นของคัมภีร์ปทรูปสิทธิที่พระพุทธปิยเถระประสงค์จะแสดง สิ่งที่ควรรู้เบื้องต้นก่อนเข้าสู่คัมภีร์โดยมีเนื้อหาที่น่าสนใจอยู่หลายประการ ในการนี้ขอให้นักศึกษาจงแปลบทคาถาคันถารัมภะ นั้นให้ได้สำนวนโวหารภาษาไทยที่สละสลวย จากนั้นให้ทำการสรุปสาระโดยย่อนะครับว่าในคันถารัมภะดังกล่าว ท่านผู้รจนาต้องการแสดงสาระสำคัญอะไรไว้บ้าง นะมีสองท่อนนะครับ สองท่อนก็คือหนึ่งแปลนะสอง สรุป สรุปก็คือว่าสองคาถานะตั้งแต่วิสุทธะสัทธมะสหัสสาธิทิติงนั้นนะครับแสดงอะไรไว้บ้างเช่นแสดงการนอบน้อมนะแสดงการนอบน้อมพระพุทธธรรมพระสงฆ์นะหนึ่งสองสามสี่ห้านะก็ทำเป็นหนึ่งสองสามสี่ห้าได้นะครับ มีอะไรถามไหมครับ ข้อหนึ่งมีอะไรสงสัยไหมถามได้นะครับไม่ต้องซีเรียสนะนะก็ ตั้งใจทำว่าเราได้มีโอกาส ใช้สมองให้เต็มที่ ไม่มีก็ข้อสองลำดับสูตรในคัมภีร์
ขออนุญาตสอบถามครับ
มีอะไรมีมีอะไรถามไหมครับ
ครับคือเวลาที่เราแปลเนี่ยคือเราต้องเขียนบาลีกำกับด้วยไหมครับ
อ่า ไม่ต้องครับใช้สำนวนโวหารภาษาไทยที่สละสลวยเอาเอาแปลโดยอรรถ แต่ว่าให้สละสลวยเต็มที่เลย นะครับหมายถึงว่า ไม่ต้องไปลอกตามที่เขานั้นเท่านั้นนะครับให้ใช้สำนวนของตัวเราเองด้วยนะครับเอาเอาให้ เรียกว่า แปลได้ ฝีมือเท่าไหร่ก็ยิ่งดีลงให้เต็มที่เลยนะครับ อะไรที่คิดว่ามันสละสลวยเราไม่จำเป็นต้องเดินตามคนอื่นที่เขาแปลไว้ อะไรที่คำไหนที่เราคิดว่าโอ้คำนี้มันดีเราก็ใส่เข้าไปเลยแต่ขอให้มันถูกต้องตาม ตามอรรถะก็แล้วกัน ไม่ไม่ต้องยกศัพท์นะครับถ้ายกศัพท์จะจะบอกไว้ เข้าใจนะครับคุณวิชิตใช่ไหมครับ
ครับอาจารย์ครับ
ครับ อ่า ข้อที่สองลำดับสูตรในคัมภีร์กัจจายนะคือหัวใจสำคัญยิ่งต่อกระบวนการเรียนรู้การสร้างคำในคัมภีร์ปทรูปสิทธิ เอนักศึกษาก็ต้องขออภัยด้วยนะรูปสิทธินี่ จริงๆผมก็ อาจจะผิดเองนะไม่เป็นไรนักศึกษาแก้เองไม่ไม่ต้องไปซีเรียสตรงนี้นะปทรูปสิทธิ คือผมใช้คำพูดเอาอ่ะมันก็เลยพิมพ์ออกมาลักษณะนี้ ขอให้นักเรียนจงเขียนสูตรตามลำดับคัมภีร์กัจจายนะ ตั้งแต่สูตรที่หนึ่งถึงสูตรที่ยี่สิบสอง นั่นหมายความว่า สองกันนะครับกันที่หนึ่งกับกันที่สอง มาให้ครบอย่าได้ตกหล่น ก็อันนี้มุ่ง ต้องการที่ถามมุขะมปาฐะความจำนะครับ ให้นักศึกษาเขียนนะครับแต่ว่าต้องใช้ความจำ อโตอัคราสัญญาโตอัคราปาทโยจะเขียนตัวเลขด้วยหรือไม่เขียนไม่เป็นไรนะครับ มีอะไรสงสัยไหมครับ
ขออนุญาตครับ
แปลไหมคะอาจารย์
เวลา ครับเวลาจบกันต้องเขียนอิติสันทิกัปเปปฐโมกันโทแบบนี้ด้วยไหมครับ
ได้ได้ครับนะครับก็เขียนก็ดีนะครับ หรือถ้าไม่เขียนก็ไม่เป็นไร ก็ก็คือเขียนสูตรมาให้ครบก็ก็ได้แต่ควรจะเขียนด้วยก็ดีจะได้แบ่งกันกันไปนะครับ
อาจารย์คะ ต้องมีคำแปลด้วยไหมคะ
ไม่ไม่ต้องนะไม่ต้องก็เขียนเฉพาะลำดับ เขียนเฉพาะสูตรบาลีนะครับ คือต้องการวัดความจำของนักศึกษาเฉยๆ มีอะไรถามอีกไหมครับ ถามตอนนี้นะเดี๋ยวเพราะว่า พอเสร็จแล้วผมก็จะออกจากซูมนะครับนักศึกษาก็ทำตามอัธยาศัยนะเพราะว่า มีงานช่วงนี้พี่ธรรมก็เตรียมงานพรุ่งนี้พี่ธรรมมีงานใหญ่ด้วย นะครับ ก็ถ้าท่านใดมีความ อยู่ใกล้ๆนี่ก็มาปฐมนิเทศอภิธรรมได้นะครับมีงาน ถวายหนังมอบหนังสือ ชั้นจุลตรีนะครับให้แก่สำนักเรียนต่างๆโดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะท่านทรงมีพระศรัทธานะครับ ก็อภิธรรมที่ที่โบสถ์ วัดมหาธาตุนะครับก็ เรียนเชิญนักศึกษาทุกท่านด้วยนะครับ คุณวิไลจะบินมาจากเยอรมันก็ได้นะ ครับข้อสามวิธีการแยกพยัญชนะออกจากสระ จัดเป็นกระบวนการเบื้องต้น ก่อนที่จะทำการสนธิใดๆ วิธีการแยกพยัญชนะออกจากสระจัดเป็นกระบวนการเบื้องต้นก่อนที่จะทำการสนธิใดๆในการนี้ขอให้นักศึกษาจงแปลสูตรที่ทำการแยกพยัญชนะออกจากสระ โดยวิธีการยกศัพท์และวิธีการแปลโดยถือเอาใจความมาให้ถูกต้อง มีอะไรสงสัยไหมครับ บางครั้งผมก็เขียนให้นักศึกษางง เฉยๆเราไม่ต้องไป อะไรมากนะครับจับประเด็นขีดเส้นใต้ไว้ตรงไหนคือคำถามเท่านั้นแหละ เนาะไอ้คำอื่นๆที่ไม่เกี่ยวข้อง ก็ไม่ต้องไปสนใจ นะครับ ก็ให้แปลสูตรสูตรให้แปลสูตรอะไรครับ
ปุพพมโททิตะมะ
ปุพมโททิตะมะ
รามะตะเร
อ่า
ตะ
นะ
ปุปป
มะเร
วิโย
มโท
นะ
โห
ปุปปมโทเราก็อ่าเราอ่า
โยชนี
เรียกอะไรนะใน วัฒนธรรมของเราก็เรียกสั้นๆว่าปุปปมโท ปุปปะสูตรปุปปมโทนะครับก็แปลแบบไหนครับยกศัพท์เนาะ แปลยกศัพท์และ แปลโดยเอาใจความก็คือแปลโดยอรรถ ก็แปลเป็นภาษาไทยครับแปลแปลเป็นภาษาไทยให้ ให้สละสลวยนะครับบางครั้งไม่ต้องไปตามสำนวนบาลีนะแปลยกศัพท์ก็คือตามสำนวน โครงบาลีแต่เวลาแปลเป็นภาษาไทยจริงต้องนึกถึงภาษาไทยแล้วแปลให้เป็น ภาษาไทยพูดง่ายว่าให้คนไทยที่ไม่ไม่ได้อ่านบาลีอ่านปุ๊บเนี่ยเข้าใจเลยว่าสูตรนี้พูดอะไร นะครับอันนี้ก็เรียกว่าแปลโดยเอาใจความ ก็มันก็จะล้อกันระหว่างแปลยกศัพท์กับแปลเอาใจความนะครับถ้าแปลยกศัพท์ได้แล้วเราก็สามารถมาเรียบเรียง นะเรียบเรียงคำแปลใหม่นะเป็นแปลเอาใจความ ก็ เราเปลี่ยน อีกข้อหนึ่ง แสดงว่าผม มันเดียวเลยเนี่ย แป๊บหนึ่งนะครับ แป๊บเดียวนะครับเมื่อกี้
จึงกลายเป็นความฝัน จนตัวแสบเป็น
ชิ้น extension ดู extension ใจ
ลูกก็ไม่ดีแท้ๆ ที่ทำให้ทุกคนต้องเดือดร้อน ก็สมควรตายหลายครั้ง
สอบสน
จะสำนึกได้มันก็จะไม่สายเกินแก้ แค่นี้สำนึกผิดแล้วครับ จำเริญจำเริญ ที่สำนึกผิด ที่จะกลับตัวกลับใจ ยอมรับกรรมที่ตัวเองก่อขึ้น เพราะสัจจะรู้สึกใจพวกเขาสามคนพ่อแม่ลูกและเรื่องที่เกิดขึ้นมันหลีกเลี่ยงไม่ได้ หากไอ้ยีกระทำความผิดจะต้องรับโทษ หากไอ้ยีต้องลงเอยเช่นนี้นั้นเป็นที่อยากให้พ่อแม่ ความผิดนี้พ่อแม่ของเขาควรมีส่วนรับผิดชอบ
ขอครับ เมื่อกี้มัน ข้อที่สี่นะครับ การลบสระสามารถทำได้ ทั้งข้างหน้าและข้างหลัง ซึ่งในวิธีการนี้มีทั้งที่ทำด้วยสูตรสราสเรโลปังและวาปโรอสรูปา ฉะนั้นจึงขอนักศึกษาจงทำการแปลสูตรทั้งสองด้วยสำนวนโวหารภาษาไทย อย่าให้ผิดเพี้ยนจากต้นฉบับก็ แปลสูตรสราสเรโลปังวาปโรสรูปาไม่ต้องยกศัพท์นะครับ แปลด้วยสำนวนโวหารภาษาไทย จะแปลยังไงก็ได้ก็ขอให้มี มีอะไรองค์ประกอบนะครับองค์ประกอบก็คือนิมิต การิยะ การิยีการิการิยะนิมิตตะ ก็ถ้าแปลสองอย่างนี้ได้นะครับก็ในสามอย่างนี้มี มีอยู่ในสูตรเป็นองค์ประกอบของ วิธีสูตรนะครับอันนี้ต้องคำนึงถึงตระหนักถึงด้วยนะครับแล้วก็แปลให้เป็นสำนวนโวหารภาษาไทย ข้อที่ห้า จักขุนทริยัง จักขุนทริยัง แปลว่าจักษุผู้เป็นใหญ่อยากทราบว่าคำนี้ทำการตัดสนธิและมีกระบวนการสร้างคำอย่างไร จงตอบมาให้ถูกต้องตามนัยแห่งการสร้างคำที่มาในคัมภีร์ปทารูปสิทธิ ก็สร้าง ทำตัวรูปจากขุนทริยังนะฮะส่วนจะแปลว่าอะไรไม่ต้องไปสนใจนะครับ ก็ทำตัดสนธิ คือคือทำตัวรูปแล้วมันก็มีการตัดสนธิอยู่แล้วนะครับไม่ต้องตัดต่างหากโดยเอกเทศ นะครับ แล้วก็กระบวนการสร้างคำก็ ต้องยกสูตรมาด้วยนะครับก็คือคำว่าตามในแห่งการสร้างคำที่มาในปทรูปสิทธิก็คือมีการยกสูตรและก็ลำดับตามที่คัมภีร์ปทรูปสิทธิที่เราเรียนมาแล้วนะครับ ข้อที่ห้ามีอะไรสงสัยไหมครับ อ่าไม่มีก็เพราะ ข้อที่หกเพราะเหตุใดพระอาจารย์กัจจายนะจึงใส่คำว่าวา ไว้ในสูตรวาปโรอสรูปา และใส่คำว่ากวจิไว้ในกวจาสวนาลุเต จงอธิบายมาตามในที่อาจารย์พุทธปิยะท่านกล่าวไว้ในคัมภีร์ปทรูปสิทธิ มาให้ถูกต้องนะส่วนรูปประสิทธิอะไรก็ไม่ต้องไปไปสนใจนะครับมันมันเกินมาเฉยๆนะก็ สนใจตรงที่ว่า วาและกวจีศัพท์นะมีประโยชน์อะไรนั่นแหละนะครับ แสดงประโยชน์ของวาศัพท์และก็กวจีศัพท์ ข้อที่เจ็ด บทสนธิที่มีปรากฏในพระไตรปิฎกจัดเป็นบทซ่อนเร้นยากแก่การเข้าใจอยู่พอสมควรอันหนึ่งความสามารถในการตัดบทสนธินั้นจึงเป็นสิ่งสำคัญที่นักศึกษาควรฝึกฝนเอาไว้ ดังนั้นเพื่อให้เกิดความชำนาญในการตัดบทสนธินั้น จึงขอให้ตัดบทสนธิที่แสดงไว้ข้างล่างนี้มาให้ถูกต้อง อุทาหรณ์แรกโลกัคคะปุคโล ปัญญินทรียัง บุคคลผู้ประเสริฐในโลกบุคคลผู้เป็นเลิศในโลกบุคคลผู้เป็นเลิศกว่าโลกทั้งสาม ปัญญินทรีย์ก็คือปัญญาผู้เป็นใหญ่ตยสุธรรมา ทำสามประการมีอยู่ ฉายาวะ เรากับฉายาเรากับ เรากับอะไรฉายาภาษาไทยก็คือ ร่มเงานะครับวันเทหัง ข้าพเจ้าบูชา พันธุเสวะ เรากะสมาคมแห่งญาติ ชิเนริตังอันพระพุทธเจ้าตรัสไว้แล้ว พุทธานุสตินะการระลึกนึกถึงพระคุณของพระพุทธเจ้าโลกัสสาติ นะแห่งชาวโลกดังนี้ นะวิชูวะก็ราวกับสายฟ้า อันนี้ก็เป็นตัวอย่างสิบตัวอย่างนะให้นักศึกษาตัดสนธิเฉยๆไม่ต้องทำเป็นรูปนะครับ ตัดบทสนธิ นะ หมายเหตุข้อสอบมีทั้งหมดเจ็ดข้อให้นักศึกษาเลือกตอบเพียงห้าข้อเท่านั้น เมื่อตอบเสร็จแล้วให้ส่งไปไว้ที่ห้องไลน์สำหรับส่งการบ้านก็อย่างที่บอกเมื่อกี้ท่านใดยังไม่มีส่ง ห้องส่งนะห้องส่งก็ ให้ส่งไว้ที่ห้องที่ตัวเองอยู่นะเดี๋ยวคุณวัฒนาจะช่วยจัดการดำเนินการรวบรวมมา ส่งมาที่ห้องไลน์ ส่งการบ้านอีกครั้งหนึ่ง นะครับเผื่อไว้ ให้ผมจะได้รวบรวมมา ตรวจ นะครับระยะเวลาในการทำข้อสอบก็ สิบสามนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนะสิบเจ็ดก็ถ้าเลทเข้าไปก็ไม่เกิน สิบแปด นะครับก็ ก็ให้เสร็จภายในตรง สิบแปด แล้วผมก็จะ เข้ามารวบรวม เอา นะครับ ส่วน การ ตรวจสอบตรวจนะข้อสอบจะเสร็จเมื่อไหร่นั้นก็ค่อยแจ้งนักศึกษาทราบแล้วก็อาทิตย์หน้าเราก็ ขอโทษพฤหัสหน้าเนาะพฤหัสหน้าเราก็สอบนามต่อนะ จะได้ต่อเนื่อง นะครับก็หวังว่านักศึกษาทุกท่านคง ตั้งใจสอบนะครับก็ขอให้ทำด้วยความ เคารพนะครับแล้วก็ตั้งใจทำ ส่วนการจะศึกษาค้นคว้ายังไงก็เป็นเรื่องของนักศึกษาอันนี้เราก็ขอให้ตอบออกมาให้ถูกต้องก็แล้วกันก็ถือว่าทุกท่านเรียนมาแล้วนะครับ มีอะไรจะสอบถามไหมครับ
อาจารย์คะเออเวลาตอบเนี่ย อืมเขียนเฉพาะข้อของคำถามต้องเขียนคำถามลงไปด้วยไหมคะหรือว่าเขียนข้อแล้วก็ตอบเลย
ไม่ไม่ต้องไม่ต้อง อ่าไม่ต้องนะให้เขียนเฉพาะข้อนะแล้วจะเขียนข้อไหนก่อนข้อไหนหลังไม่เป็นไรนะครับแต่ขอให้อ่าให้ให้อยู่ในไฟล์ของตนแล้วก็หรือถ้าจะเขียนเป็นกระดาษก็ให้
อ่ะ โอเคค่ะ โอเคค่ะ
หน้าหนึ่งหน้าสองอะไรหรือว่าเป็นของลงชื่อด้วยนะครับแต่ละหน้า ลงชื่อลงชื่อไว้แต่ละหน้าด้วยเผื่อมันนั่นน่ะ นะครับลงชื่อของนักศึกษาด้วย
ค่ะ
นะครับไม่ต้องไปลอกคำถามนะครับลอกคำถามนี่ยาวเดี๋ยวเสียเวลานะครับ
ค่ะ โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
แล้วก็เลือกตอบนี้ก็หมายความว่า นักศึกษาก็ต้องเลือกให้ถูกอะไรที่ยากอะไรที่ง่ายแล้วก็ก็ใช้ดุลพินิจเอาเองก็แล้วกันเนาะเลือกแล้วก็ action ได้นะครับอย่างเนี้ยทำนะครับก็เลือกตัดสินแล้วก็ประกอบนะครับ อันนี้ก็ต้อง ใช้ เรียกว่า ใช้สติปัญญาให้เต็มที่นะครับอย่าไปซีเรียสคิดว่านั้นนี่คือโอกาสที่เราจะได้ฝึกสมองฝึกสติปัญญานะฝึก อัครโกศลญาณนะครับถ้ามีสอบอย่างนี้ทุกๆวันเนี่ยนักศึกษาจะ เก่งมากนะครับแต่ว่าก็ไม่เป็นไรเราเอาเป็นบางครั้งนะครับต่อไป อาจจะต้องสอบทุกเดือนด้วยซ้ำไปอ่ะนะเดือนเดือนละครั้งเดือนละครั้งเราก็จะสอบ ไปเรื่อยๆนะครับจะเป็นการทำแบบฝึกหัดก็ได้ไอเดียนี้ขึ้นมานะครับเพราะว่าเรามาสอบทีเดียวอย่างนี้มันคง วัดอะไรกันไม่ได้แต่ไม่เป็นไรนะครับเรา จะต้องเดินไปข้างหน้าต่อนะครับ ก็ถ้าไม่มีอะไรก็
ขออนุญาตค่ะ อาจารย์ขอเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ได้ไหมคะ
เดี๋ยวอ่าเนี่ยนี่ก็ไฟล์
ไฟล์คำถามอะค่ะ
พี ดีเอฟ นั่นแหละ เดี๋ยวเดี๋ยวจะส่งให้ทางไลน์นะเดี๋ยว ส่งให้ทางไลน์นะครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับครับ อ่านักศึกษา ลงมือทำได้เดี๋ยวผมส่งให้นะครับครับ
เป็นค่ะ
ครับครับก็ขอให้ทุกท่านจงโชคดีครับกราบนมัสการสวัสดีครับ
สวัสดีค่
ขอบพระคุณเป็นอย่างสูง
ขอบคุณค่ะ
ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
จากซูมได้เลยใช่ไหมคะอาจารย์
สวัส สวัสดีครับอาจารย์
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะส่งให้ปิดซูมได้เลยครับ
ค่ะขออนุญาตกดปิด record แล้วนะคะ
ครับสาธุครับสาธุกราบนมัสการสวัสดีครับ